จักแข่งเอาไผ่มาจักแข่งไอ้โจ๊กไผ่มาจักแข่งเชฟจักแข่งขึ้นเวทีก็ว่าจักแข่งลง มากันนะคะมากินก๋วยเตี๋ยวกับตีนะคะ โอ้ยนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ เครื่องร้อนดีโตโดดีโตโด thank you so much ดีโตโด thank you so much thank you so much my friend ขากล้องนะคะพี่ <coughs> ขากล้องลืมเอามาเสียงเด็กเจ้าเจ้าไปหมดเสียงเด็กเจ้าเช้าไปหมดนี่ก๋วยเตี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยวเรา โอ้โห นี่ไม่กล้ามีใครมาใกล้เรานะคะ งั้นเดี๋ยวผมดูไลฟ์สดครั้งหน้านะครับขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณหลานพนัสดาขอบคุณมากๆอันนี้คือจังหวัดลำปางนะคะยายศรีมาอยู่จังหวัดลำปางแล้ว นี่ค่ะขอบคุณมากป้าสุป้าสุมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน พี่ๆเพื่อนๆนี่ ข้างหลังก็จะวุ่นวายกับเด็กๆนะคะโรงเรียนเด็กๆปิด <laughs> นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ใครรู้มั่งหน้าตาแบบนี้กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่พริก <laughs> เจวาเจวาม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 า นี่ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนดีโตโดดีโตโดดีโตโด sleep sleep you sleep I love you ดีโตโด I love you love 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 good night good night มีแคบหมูด้วยนะพี่ๆเพื่อนๆนี่ดู ไม่อยากจะกินเลยอยากจะส่อง พี่ๆเพื่อนๆอยากจะส่องลูกค้า ว่าลูกค้าป้าวีมีเยอะมากพี่ๆเพื่อนๆดูผักบริการตัวเองใครกินเยอะเอามาเยอะ น้ำบริการตัวเองจะกินทั้งวันก็ได้น้ำ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน ประการแรกนะยังไม่ได้อะไรเราชิมน้ำก่อนว่าน้ำเขาปรุงแบบไหน เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ น้ำจะนัวนัวไม่ได้เติมน้ำปลายังไม่ได้เติมแต่น้ำจะนัวพี่ๆเพื่อนเราก็จะเติมพริก ดูไอ้โจ๊กดูถั่วไอ้โจ๊กดูถั่ว อันนี้นี่ถั่วไอ้โจ๊กถั่วคั่วเองถั่วคั่วเองนี่ถั่วคั่วเองเราก็จะใส่ถั่วคั่วไปนะนี่ถั่วคั่วเอง นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆถั่วเขาคั่วเองนะ แอบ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 น้องนิ้วแอบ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 นี่เป็นกบหรือเป็นเขียดแอบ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 นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะใส่น้ำตาลลงไป เราจะกินหวานนะคะก๋วยเตี๋ยวเราจะกินหวาน แล้วก็เราก็จะกินเปรี้ยวทานเปรี้ยวนะคะพี่เพื่อนๆลูกค้านั่งอยู่ด้านนู้นเต็มเลยไม่มีใครมาใกล้ตรงนี้ ไม่มีใครมาใกล้ตรงนี้ เพราะว่าเขารู้ตรงนี้เป็นไลฟ์สด นี่ไม่ใส่พริกแต่ใส่พริกส้มนะคะใส่พริกดอง นี่ใส่พริกดองไปนี่ ใส่แค่กากพริกนะคะน้ำส้มไม่เอาใส่แค่กากพริก แล้วเราจะได้กินกันไหมเราจะได้กินกันไหมพี่ๆเพื่อนๆก่อนที่จะกินสาวเส้นก่อน สาวเส้นก่อน น้ำเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะพี่เพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำเขาจะกลมกล่อม นี่ อุ้ยขากล้องก็ไม่ได้เอามานะคะตอนนี้แม่ค้ากำลังวุ่นวายกับลูกหลานนะคะโรงเรียนปิดนี่ค่ะพี่เพื่อนๆอย่าไปอ้าปากกว้างฮะ อะไรนะ ฮะ น้องนิวสั่งฮะ คำแรกคำแรกพี่เพื่อนมากินด้วยกันค่ะ คุณยาย ป้าสุน้องนิว มาท่านเกษตร ดีโตโดดีโตโดหลานพนัสดาหลานพนัสดาไม่ได้มานานแล้วพี่ๆเพื่อนๆนี่ก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งถ้ามาจังหวัดลำปางพี่ๆเพื่อนๆอย่าพลาดก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งนะคะนี่ มีแคบหมูด้วย เราก็จะกดไฮไลท์นะคะพี่ๆเพื่อน